ช่องเศรษฐีดูใบนะคะ หลังจากที่เราได้รับน้องมาจากการซื้อมาใหม่ๆนะคะ น้องอยู่ในกล่องพัสดุนาน แล้วทำให้น้องเหี่ยวนะคะ เราจะมาดูกัน ว่ายังไงนะคะ น้องเหี่ยวจังเลย โอ้แต่ว่าดินเขาโอเคนะเนี่ยดินดีมาก ใช่ไหมอู้รากมีเต็มพ่อ แต่น้องถูกตัดหัวมาไหมดูดิ หัวแค่นี้เองก็ถูกตัดหัวแล้วลูกถูกตัดหัวมาจริงๆ ตัดหัวไหม ตัดหัวไหมไม่ได้ตัดหัวโอเค น้องไม่ได้ถูกตัดหัวมาพ่อแต่น้องน่าจะถูก หัวน้องมีละ โอเคแต่เราจะเปลี่ยนกระถางให้น้องกันนะคะ
เนี่ย แม่
เราจะเปลี่ยนกระถางให้น้องกันแต่ดินที่เขาเอามาเป็นดินดีมากนะคะ
แต่ถ้างั้นก็ผสมกับนี่ก็ได้
โอเค ดินดีมาก เขาเป็นดินก้ามปูนะคะแต่น้องน่าจะแข็งแรงอยู่รากเต็มเลย แต่น้องน่าจะถูกกับการ บรรจุมานะคะเรามาดู เรามาปฐมพยาบาลกัน
อย่าใส่เยอะโดนโผล่
โอเค
หน่อไหม
โอเค ค่ะ ล้างน้องนิดนึง โอเค เดี๋ยวเราต้องใส่เสาให้น้องนิดนึง ใส่เสา เอาเสาให้น้องหน่อย น้องจะได้พยุงตัวเอง
ใส่ให้มันเหลือประมาณข้อหนึ่ง ขอบกระถาง
พอสัก
นี่ครับ
ได้แล้ว
นี่ครับเดี๋ยวมันติดสนิมครับ
โอเคครับ เดี๋ยวนะครับ โอเคเดี๋ยวนะคะ เสาเสียบน้องไปเพื่อให้น้องได้อยู่รวมกันหน่อย อึ๊บ พักฟื้นหน่อยนะลูกนะ พักฟื้นหน่อยอึ๊บ น้องโอ้น้องคงจะเจออะไรมานานมาเยอะเลยลูก แป๊บนึงนะคะ น้องคงจะเจออะไรมาหนักมาก แบบการขนส่ง แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวแป๊บน้องก็พยุงตัวเองได้ นะคะ น้องเข้าตู้อบเลยค่ะ เข้าตู้อบเลยนะ กลับมาใหม่การปฐมพยาบาลน้องต้องเข้าตู้อบนะคะ โอเคนะคะเข้าตู้อบนะคะ โอเคค่ะ เสียดาย เสียดายกาปู ไม่เดี๋ยวไปเขียนป้ายก่อน
ปฐมพยาบาลน้องนะคะ หลังจากที่น้องได้มีการเดินทางมา โอเคค่ะ เดี๋ยวให้น้องได้มีการพักฟื้นนิดนึงนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ